ค่ะสวัสดีค่ะชื่อปาล์มนะคะมาจากศรีสะเกษค่ะอยากขอบคุณพระเจ้าเรื่อง น้ำท่วมอะค่ะเพื่อสดๆร้อนๆก็คือว่า คือจริง คือจริงๆแล้ว คือที่จังหวัดคือปาล์มเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษแล้วทีนี้ปีนี้เป็นปีที่ จังหวัดศรีสะเกษน้ำท่วมหนักมากแล้ว บ้านของปาล์มที่หมู่บ้านเคยท่วมเมื่อ ปี 2543 แล้วทีนี้ ปีนี้แม่บอกว่าน้ำมันแรงแล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะแม่ไปดูน้ำที่ท้ายหมู่บ้านแล้วแม่บอกว่าน้ำมันกำลังจ่อเข้ามาทิศทางเดิม แล้วปาล์มก็พูดคำหนึ่งว่า ปีนี้มันจะไม่ท่วม เพราะว่า ปาล์มไม่คือปาล์มบอกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าปีนี้ปาล์มเชื่อพระเจ้าณปี 2543 ปาล์มยังไม่ได้รู้จักพระองค์แต่ว่าด้วยพระคุณของพระเจ้าแม้ปาล์มไม่รู้จักก็ขอบคุณพระเจ้าที่น้ำมันก็ท่วมแต่ไม่ได้ท่วมเยอะแล้วก็ไม่ได้เข้ามาตัวบ้านทำ คือเขาแค่ตรงห้องครัวแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ปีนี้คือปาล์มก็ประกาศกับแม่คือพ่อกับแม่คือกังวลมากว่าคือจริงๆแล้วบ้านของเราเพิ่งรีโนเวทใหม่เสียเงินไปค่อนข้างเยอะเป็นหลักล้านแล้วทีนี้แล้วน้ำมันก็กำลังมาเขาก็กังวลเขากังวลตั้งแต่พายุเข้าเขาไปดูน้ำท่วมที่ต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็ดูบริเวณที่มันแบบที่มันกำลังไล่เข้ามาเขาก็ติดตามข่าวแต่ด้วยปาล์มก็อธิษฐานในทุกๆวันแล้วปาล์มก็วางใจแล้วพอแม่พูดว่ามันใกล้เข้ามาแล้วปาล์มก็ประกาศเลยว่ามันไม่ท่วมแน่นอนแล้ววันอาทิตย์แม่บอกวันเสาร์มันจ่อตรงท้ายหมู่บ้านวันอาทิตย์เป็นวันที่คือพ่อกับแม่ปาล์มยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเขามี พิธีขึ้นบ้านใหม่ แล้วแม่ก็บอกว่าน้ำมันไปแล้วลูกปาล์มบอกว่าขอบคุณพระเจ้าปาล์มบอกแล้วว่าน้ำมันจะไม่ท่วมบ้านเรา เขาอยากขอบคุณพระเจ้าคือมันท่วมหนักมากจริงๆค่ะคือมันท่วมเข้าไปทาง อำเภอเมืองตรงคือปาล์มอยู่อำเภอเมืองเข้าไปในเมืองแล้วจริงๆมันต้องท่วมแต่ว่าปีนี้มันเปลี่ยนทิศทางมันล้อมหมู่บ้านแต่หมู่บ้านปาล์มไม่ท่วมปาล์มบอกพระเจ้าว่า หมู่บ้านนี้เป็นของพระองค์ปาล์มเป็นลูกของพระองค์แล้วปาล์มขอประกาศว่าหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านมันจะไม่ท่วมน้ำมันจะไม่ท่วมมันน้ำจะไม่เข้ามาแล้วมันก็ไม่มาจริงๆมันขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะในสิ่งที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือแบบพระเจ้าเป็น supernatural God ขอบคุณพระองค์ค่ะ